ไปไหน
เที่ยวน้ำอ้ายวะ
ไป
เที่ยวในใจอ้ายเด้อเที่ยวในใจอ้ายเด้อ
อุ้ยอุ้ยจริงไหม
แต่งงานกันซะ
จริงไหม ตื่นเต้นอ่ะหนูตื่นเต้นมากเลยอะอุ้ยสั่นมาก
ไปเที่ยวในใจอ้ายไหมอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
แต่งงานกันเด้อ
โอ้ย
เขิน
ไอ้น่ารักน่ารัก
เขิน
อุ้ยน่ารักอ่ะ ไอ้แฟนชื่ออะไรอะครับ
ชื่อกาฟิวครับ
เจอกันกับกาฟิลได้ไงอะครับ
อ๋อผมไปอบรมเรื่อง อ้อยอะครับ เห็นน้องเขา น่ารักผมก็เลยเขาไปจีบ
อ๋อมันแหมทำไมต้องเขินด้วยแหมถาม
ใช้วิธีอะไรฮะขอเบอร์หรือขอ ID Line ขออะไรฮะ
เจอกันครั้งแรกผมบอกเพิ่นว่า อยากรู้จักเนาะผมก็เลยว่า น้องครับมีที่ไปวิ่งไหมครับตอนนั้นผมติดแลนนะ
อ๋อติดวิ่ง
ครับ
ก็ชวนไปวิ่งซะเลย
ครับ
แล้วเขาไปไหม
บอครับ
แล้วทำไงอ่ะแล้วได้คุยกันได้ไงอ่ะ
ก็เลยมือต่อมาก็เลยไปขอไล่เพิ่นครับ ครับ
แล้วก็คุยกัน
ครับ
ชวนมาวิ่งที่ไร่ไงบอกไร่เรามีเท่าไหร่400 ไร่ใช่ไหมครับมาวิ่
วิ่งวิ่งให้หอบเลย
งวันละไร่
วิ่งให้หอบเลยแล้วกันนะฮะคบกันมากี่ปีแล้วครับ
ครับ 5 ปีครับ
5 ปี
โอ้
ครับ
ยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมฮะโทษที
ยังครับ
ครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
ฝันของผมอยากพากาฟิลเนี่ยไปเที่ยวครับ
เที่ยวที่ไหนครับ
ครับ เขามักทะเลครับ
อ๋อสวนสยาม
<laughs> ว่าแต่เคยเข้ากรุงเทพเทื่อแรกครับ
ครับผมเดี๋ยวค่อยตกลงกันแล้วกันนะครับทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวพาไปส่วนตัวเลยสองคน
ครับ
วันนี้ จะมาโชว์อะไรครับ
มาโชว์ความสามารถพิเศษด้านเกษตรกรครับ ตอนเริ่มเฮ็ดใหม่ๆผมก็ เฮ็ดบ่ดีครับแบบผลผลิตต่ำผมก็บ่มีความรู้เรื่องปุ๋ยใส่ปุ๋ยทั่วไปปุ๋ยหยังมีผมก็ใส่ตามตลาดเขาขาย ผลผลิตออกมาหัวน้อยหัวบ่มีมีแต่หาก ขึ้นแต่ต้น ต้นนี่งามโพด แต่หม้องจะเอาไปขายบ่ได้ครับเพราะว่าเขาขายหัวมันครับมัน เฮ็ดใหม่ๆก็มั่นใจเจ้าของอยู่ว่าจะเฮ็ดดีแต่ก็บ่ได้เลยครับ เพราะว่าเราบ่มีความรู้ หลังจากผลผลิตบ่ดีผมก็ได้ไปขอ ปรึกษาเขาเจ้าที่เขาเจ้าเฮ็ดมาหัวคือใหญ่ แกก็บอกว่าให้ลองใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้ยี่ห้อปุ๋ยทิพย์ครับ อยู่ไร่ก็ใส่ใจทุกขั้นตอนครับบ่ว่าจะเป็นเตรียมดิน ปลูก บำรุงใส่ปุ๋ย พอผมใส่ปุ๋ยทิพย์แล้วเนี่ยหัวแตกต่างขึ้นบักเยอะครับ ตกไร่ละ5-6 ตันบางไร่ก็ได้7 ตัน8 ตันครับ พอผลผลิตดีหัวมันก็ดีเฮ็ดให้ชีวิตผมมีความสุข ชีวิตก็ดีขึ้นครับเฮ็ดให้ครอบครัวผมสบายขึ้นครับ
และนี่คือโจทย์สุดท้ายที่เราจะท้าทายอะตอมิคครับทีมงานครับขอภาพครับ เรากำลังทำอะไรครับ
เป่าลูกโป่ง
ถูกต้องครับแต่จะเป่าลูกโป่งสูบลูกโป่งเพื่ออะไรครับ
นั่นแหละสิฮะ อ๋อ
ทีมงานกำลังจัดเตรียมสนามที่จะท้าทายอะตอมิคครับ
60 เมตรครับ
ทีมงานปักเสานะครับแล้วก็วัดระยะครับเพื่อสร้างสนามสุดท้ายในการท้าทายความสามารถของอะตอมิคครับ ท่านผู้การครับนี่คือระยะทาง 60 เมตรทีมงานนำเอาลูกโป่ง 40 ลูก ไปวางเรียงต่อกันระยะห่างเท่าๆกันครับเพื่อท้าทายอะตอมิคในการปักต้นมัน
ครับ
ลงไปให้โดนลูกโป่งแล้วเราให้เขามีผู้ช่วยด้วยให้คุณเลือกผู้ช่วยได้หนึ่งคน
ครับ
อยากให้ใครมาช่วยทำภารกิจนี้ครับ
ผมเลือกแฟนผมครับมาเฮ็ดซอย
โอ
น้องกาฟิล
้
เวลา100 วินาทีลูกโป่ง40 ใบครับ ไปแล้วครับ
เอ
เหมือนจะขับช้าลง
อขับประมาณนี้
เหมือนขับช้าลงนะครับ อ๋อนี่คือซ้ายขวาเลย
ครับ
มือซ้ายมือขวาเลยครับ
ช้ากว่านี้ได้ปะ
โอ้ยช้ากว่านี้
ใจแล้วจะทันเหรอ
ช้าๆเดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับ ให้ดูตัวเลขลูกโป่งนะครับมี40ใบครับ1แล้วครับ2ครับ
เฮ้ย
โอ้ยเกือบไม่ได้ครับ3ครับ4ครับ
เฮ้ย
โอ้ยทัน
โอ้โอ้มันเริ่มมาใกล้ๆแล้ว
5 6ไปเรื่อยๆครับ7
โอเคโอเคโอเค
8ครับ9 10ครับ11 12โอกาฟิวขับดีนะ ไปเรื่อยๆครับ14แล้วครับ
โอ้โหแม่นแล้วตอนนี้เข้าจังหวะ
เวลาเหลือ44วิครับ เวลาดูดีเลยครับ ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ
เร็วเร็วฟิวเร็ว
เอาเนี่ยเริ่มได้แล้ว
เหยียบอีกเหยียบอีก
พลาดไม่ได้นะครับพลาดไปเดียวก็ไม่ได้นะครับ
เหยียบเหยียบ เร่งเร่ง
15 วินาทีสุดท้ายครับเหลือ7ลูกครับ
เร็วเร็วเร็ว
เหลือ3ลูกครับเวลาเหลือ5วิ4วิ โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยม
เฉียด
สุดยอดเธอเก่งเก่งเก่ง
ทำได้เราทำได้เราทำได้เมื่อกี้หนูลุ้นมากเลยตรงโค้งอ่ะหนูกลัวเหยียบโดนลูกโป่งอ่ะ
เก่งเก่ง
โอ้หมด
นี่คือภาพมุมกว้างเห็นนะครับว่าลูกโป่งแตกทุกใบนะครับ อะตอมิคและกาฟิลผ่านภารกิจครับ
ครับ
อะตอมิคครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจความฝันที่อยากเป็นซุปเปอร์เกษตรกร
ครับ
รวมถึงความฝันที่อยากจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้น้องกาฟิลให้พี่ๆปุ๋ยทิพย์ทราบพี่ๆเขาภูมิใจในอะตอมิคมากและอยากเห็นฝันของอะตอมิคเป็นจริงนะครับอยากจะให้น้องกาฟิลไปเที่ยวใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนเราเรียกเขามาถามเขาดีไหมว่าเขาอยากเที่ยวที่ไหนทีมงานครับเชิญน้องกาฟิลหน่อยครับเชิญกาฟิลหน่อยครับกาฟิลอยู่ที่ห้องแฟมนะ
ใช่ฮะ นี
เชิญครับนี่คือกาฟิลครับ
่ ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกาฟิลค่ะ
สวัสดีฮะ
นี่คือ
จุฑามาศอุบลศรีกาฟิลค่ะ
น้องกาฟิลเนาะ
ใช่ค่ะ
รู้จักกันมากี่ปีแล้วครับ
5 ปีค่ะ
5 ปีเคยเห็นตอนที่พี่เขาเกเรไหม
ไม่ค่ะ
ที่เราเจอเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความเกเรแล้วเป็นคนยังไงครับ
ใช่ค่ะ เป็นคนชอบออกกำลังกายเป็นสิ่งที่หนูประทับใจก็คือชอบออกกำลังกายที่เลยถามหนูว่ามีในที่เราไปจัดสัมมนาค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้แกก็เลยถามหนูว่ามีที่วิ่งไหมที่งานอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นชวนเขาไปวิ่งเจตนาคือเรื่องวิ่งจริงหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ใช
หรือแค่อยากจะรู้จัก่เพิ่ม
<laughs> วิ่งครับ
วิ่ง
เรื่องวิ่งไม่
วิ่ง
ได้อยากรู้จักเพิ่มอยากวิ่งจริงๆ
ค่ะวิ่งจริง
ครับ
แต่พี่เขาอะบอกว่าอยากพาเราไปเที่ยว
ค่ะ
มีคิดไว้ในใจหรือยังว่าอยากไปเที่ยวไหน
ยังเลยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาบอกให้นะว่าอยากไปเที่ยวไหนนะ
เที่ยวเด้เที่ยว
<laughs> เท่าไหน
เที่ยวน้ำอ้ายวะ
ไป
เที่ยวในใจอ้ายเด้อ
อุ้ยอุ้ยจริงไหม
แต่งงานกันนะ
จริงไหม ตื่นเต้นอ่ะหนูตื่นเต้นมากเลยอะอุ้ยสั่นมาก
เดี๋ยวฟิล
ขอบคุณค่ะ
ฟังดีๆนะไปเที่ยวในใจอ้ายไหมอ่ะเข้าใจความหมายไหม
ถ้าไปเที่ยวคือไปวิ่งเหรอ
ไปเที่ยวในใจอ้ายแปลว่าอะไรอ่ะ
แต่งงานกันเด้อ
โอ้ย
เขิน เขินจริง
โอ้ยน่ารักน่ารักโอ้ยน่ารักอ่ะ
เข้าใจแล้วทำไมตื่นเต้นตั้งแต่เดินออกมาแบบมือไหนเข้าใจแล้ว
ครับ
คือเขาบอกไปเที่ยวเขา
เออ
เออ
ก็ไม่อยากบอกว่าความฝันคืออะไรที่แท้จริงไงจริงๆอยากจะ ชวนกาฟิลไปเที่ยวในใจอ้าย
ไปเที่ยวในใจอาย
เมื่อกี้เราตกใจ
ตกใจจริง
เราถ้ามีสติเรายังจะไปอยู่ไหมในใจเขา
ไปค่ะ
ทำไมอยากไปอยู่ในใจเขาอ่ะ
พี่เขาเป็นคนดีค่ะเป็นคนที่ใส่ใจทุกอย่างเลย
พูดกับเขาพูดกับเขาพูดกับเขามองตาเขาอยากจะบอกอะไรพี่อะตอมิคเชิญเลยครับ
เหรอ ว่า อยากให้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองบ้างเวลาที่ทำงานคือทำงานหนักมากเลยค่ะไม่มีเวลาพักเลย แต่ว่าเป็นห่วง
ครับผม ครับ
<laughs> ค่ะ
รู้สึกยังไงกับผู้หญิงคนนี้ครับ
รู้สึกดีครับน้องเขาเป็นคนดี ตั้งใจทำงานครับ แล้วก็ คบกันมาก็บ่เคยคบ โดนปานนี้ครับ
<laughs> หนูก็ไม่เคยคบใครนานขนาดนี้ค่ะ
ก็เลยอยากแต่งงานกับน้องเขาสร้างครอบครัวครับมีชีวิตที่ดี
ซึ่งน้องกาฟิลอยากจะบอกพี่เขาว่า
รักลุงเหมือนกันค่ะ <laughs> รักพี่ตอมมิเหมือนกันค่ะ
ครับ
ชวนไปวิ่งในใจพี่ทีนี้คำถามคือใจพี่เนี่ยอยู่ได้กี่คน
นี่
คนเดียวครับนอกจากแม่แล้วก็มีฟิลครับ
ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้
เกือบไปแล้ว
ต้องอย่างนี้
ไอ้โอ้โหเดี๋ยวนี้
เกือบไปแล้ว
ครับ
ตรง
เกือบไปแล้ว
ดีมาก
ไม่ใช่แค่แหวนวงนี้นะครับแหวนวงนี้ พี่ๆปุ๋ยทิพย์มอบให้กับน้อง
ขอบคุณมากค่ะ
อะตอมิกและกาฟิลเนี่ยมูลค่าประมาณ 30,000 บาท
ครับ
แต่มีทีเด็ดพิเศษที่จะเหมาะกับอาชีพของอะตอมิกมากนะครับรบกวนอะตอมิกตรงนี้ครับกับกาฟิลครับเชิญครับ แล้วก็มองทางนี้ครับครับมองที่จอ ทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้อะตอมิกและกาฟิลจากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ครับ
โอ้ โอ้ย
มาเริ่มเลย
อะตอมิกและกาฟิลหันมามองได้เลยครับ ยิ้มหวานเลยครับอะตอมิกรู้จักนะครับมาดูใกล้ๆได้ครับ นี่คืออะไรครับ
ปุ๋ยทิพย์ครับ
ปุ๋ยทิพย์นะครับนี่คือปุ๋ยทิพย์สูตร 1688 นะครับช่วยในการเร่งต้นและใบแตกหัวดีครับช่วยทำให้ใบเขียวนานนะครับแล้วก็สูตร 15 5 20 และ 21 4 21 นะครับช่วยให้หัวมันใหญ่ครับน้ำหนักดีมีปริมาณแป้งสูงนะครับทั้งหมดนี้นะครับมอบให้อะตอมิกเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาการทำไร่มันสำปะหลังให้มีผลผลิตที่ดีจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
รวมความฝันที่มอบให้กับอะตอมิกวันนี้จากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ 40,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ